สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ FixGaming นะครับ วันนี้อยู่กับเกม SealOnline นะ ผมจะมาทำ How to เป็น อ่า มีคนสอบถามกันมามากนะครับ ตั้งแต่ทำ live stream มาประมาณ สาม วันเนี่ย เฮ้ยพี่ช่วงเลเวลนี้เก็บเลเวลตรงไหน เลเวลนี้ไปไหนดีนะฮะ มา วันนี้ผมจะบอกเลยกันนะ เป็นแนวทางในการเล่นนะ เพราะผมเล่นมาแล้วนะวอนะครับ ก็ใช้เส้นทางในการเก็บเลเวลเส้นทางนี้นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำ quest เริ่มต้นมานะฮะ มันจะจบที่เลเวลสิบหกใช่ไหมอ่าสิบหกครับ ให้วาร์ปมาเมืองเลมนะฮะ เมืองสีเขียวนั่นเองนะ เมืองนักดาบ นะครับหลังจากนั้นเข้าวาร์ปขวาครับ ให้ออกมาวาร์ปขวาเลยนะ ออกวาร์ปขวาถามมาทำอะไร ถ้าเป็นสาย สายโจมตีนะครับ ให้ยิงเนี่ยครับ ให้มาตี mage ปิยานะฮะเลเวลยี่สิบแปดนะครับ มันจะตีเข้าง่ายนะฮะ โดน damage เยอะนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น สายเวท มันจะตีตัวนี้ไม่เข้านะ คุณจะต้องไปตีปิยา warrior แทนนะครับ ก็คือเดินเข้าไปหน่อยนะฮะ พวกปิยา warrior พวกปิยาพยาบาลอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ลองดูนะครับ อยู่ตรงนี้ถึงเลเวลประมาณ ยี่สิบห้า นะฮะ หลังจากนั้นวาร์ปไปเมืองเซต ครับ เซตวาร์ปไปยังไงนะ วิ่งกลับเข้ามาในเมืองครับ ตรงหน้าประตูมันจะมี เอ็น พี ซี ให้วาร์ปอยู่นะครับ ก็ไปเลยนะฮะ วาร์ปไปเซต นะฮะ วาร์ปไปเซตเสร็จ พอมาถึงวาร์ปเซตอ่า ในเมืองเซตแล้วใช่ไหม วิ่งลงไปวาร์ปล่างครับ ตรงนี้จากเลเวลยี่สิบห้า นะ ผม แนะนำให้ไปตีอีกานะครับ ตัวอีกาเนี่ยมันจะอยู่โซน ขวาล่าง อีกาและแมวจะอยู่โซนขวาล่างนะครับ โซนนี้ทั้งโซน นะฮะ แนะนำให้ไปเก็บเลเวลตรงนี้นะครับ ส่วนสายเวท สายเวทยิงโซนบนครับ โซนบนโซนนี้นะ มันจะมีผึ้ง fairy ธาตุดินอะไรพวกเนี้ยนะครับ ยิงอยู่ตรงนี้จนเลเวลสี่สิบห้านะฮะ ทั้งสองสายนะ โซนบนจะเป็นสายเวท โซนล่างเป็นสายตีฮะ อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบห้ายันยันสี่สิบห้านะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ พิมพ์ไปอีลิมนะครับ เราก็จะวาร์ปมาเมืองอีลิมนะฮะ หลังจากนั้นพอวาร์ปมาแล้ว ถามว่าไปไหนครับ ให้วิ่งออกทางขวาเมืองอีลิมนะครับ วิ่งออกขวาอีลิม โอเคนะฮะ มาถึงขวาเมืองอีลิมนะครับ จากเลเวลสี่สิบห้านะ ก็ไล่ตีไปเลยนะครับ ไล่ตีไปเลยนะ มันจะมีตัว monster อ่า เป็น monster กระบองเพชรนะครับเลเวลหกอ่าเลเวลห้าสิบสองนะอยู่โซนนี้นะฮะ ห้าสิบสองกระบองเพชรนะครับพอวิ่งพอสักประมาณห้าสิบ วิ่งไปตีอ่านกกระจอกเทศซึ่งมันอยู่ทางเส้นทางใกล้ๆกันนะครับตัวนี้ drop หมัดแดงนะหมัดแดงที่ผมใส่อยู่นะครับ อืม ก็ตีไปครับห้าสิบสี่ตีสัก อ่าตีสักเลเวลห้าสิบห้าขยับขึ้นไปเป็นเซนดี้นะฮะเซนดี้วินดี้นะครับคือ ตัวพายุหมุนนะพายุทรายนะครับก็ตีไปนะฮะ ตีถึงตรงนี้สักเลเวลหกสิบก็ไปเปลี่ยนเป็น อ่า magician นะครับหรือทหารแมวนั่นแหละนะฮะนักเวทแมวนะเอออะไรก็แล้วแต่นะตัวนี้ก็จะ drop เป็นพวก ice crystal เอาไปส่งเพจชื่อเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ถึงเลเวลเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าก็ได้นะครับหลังจากนั้นให้เราวาร์ปไป ที่เมืองเมดาลินนะครับ ทุกสายนะตรงนี้ทุกสายเลยนะครับ สี่ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าอยู่แบบนี้เนาะ ต่อไปวาร์ปไปเมืองเมดาลินครับโอเคพอมาถึงเมืองเมดาลินแล้วนะฮะให้เราวิ่งไป วาร์ปซ้ายล่างนะครับ โอเคพอมาถึง วาร์ปซ้ายล่างนะครับ monster ที่ให้ตีตรงนี้นะเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ช่วงเลเวลเจ็ดสิบห้านะฮะให้มาตีตัวนี้ครับ โซล่านะครับ เป็นดอกทานตะวันนะแบบนี้อยู่ได้ยันเลเวลร้อยยี่สิบครับก็คือเราตีโซล่าดอกทานตะวันเนี่ยไปก่อนใช่ไหม อืมตีโซนเนี้ยนะครับตีไปเรื่อยๆนะฮะ ยันเลเวลร้อยนะครับร้อยหรือเก้าสิบกว่าๆก็ได้นะครับจากนั้นไปตี Bubble Dragon นะครับมังกรน้ำนั่นเองนะโซนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับปู นะครับ อยู่ตรงนี้ถึงเลเวลประมาณร้อย ร้อยห้านะครับ ประมาณร้อยห้า ร้อยสิบก็ได้นะครับหลังนั้นขยับไปตีปู นะครับปูน้ำนะเลเวลร้อยห้านะครับอยู่ตรงนี้ถึงร้อยยี่สิบเนาะ เออหลังจากนั้นก็แล้วแต่คุณเลยนะครับพอออกจากตรงนี้เลเวลร้อยยี่สิบคุณก็สามารถไปไหนก็ได้แล้วจะทำ quest ห้องธาตุจะไปตีมอนในในคุกในสุสานใต้ดินก็ได้แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นทิปวิธีการเก็บเลเวลง่ายๆแล้วกันนะเห็นถามกันเข้ามามากซะเหลือเกินนะครับผมตอบวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบรอบนะ นะครับ ส่วนสาย อ่า อยากรู้ว่าอาชีพไหนอัพยังไงนะครับแนะนำให้กดดูที่ชุดที่เราใส่ครับมันจะมีค่า request ค่า request อยู่เห็นปะมีต้องการ strength เท่านี้เท่านี้ถึงจะใส่ชุดนี้ได้ นะครับต้องการจิเท่านี้เท่านี้ก็คือดูชุดอะครับว่าชุดเราเนี่ยมันต้องการค่าอะไรเราก็อัพไปใส่ชุดได้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าต้องการ damage เพิ่มคุณก็ดู skill ว่า skill มันเป็นโจมตีเป็นแบบไหนนะครับอย่างของวอลเนี่ยส่วนใหญ่ skill โจมตีจะเป็น อ่าไม่ใช่ส่วนใหญ่ดิทั้งหมดของวอลนะฮะจะเป็น skill โจมตีทางกายภาพเพราะนั้นอัพ strength ก็จะช่วย ให้กายภาพมันแรงขึ้นนะครับเพราะให้ skill กายภาพแรงขึ้น นะฮะ ส่วนถ้าต้องการเลือดเยอะหน่อยก็อัพ VIT นะครับ อืม ถ้าเกิดเป็นโจมตีด้วย magic หรือเวทมนต์ก็ต้องอัพ INT นะฮะ ตรงนี้ลองเลือกเลือกเอานะครับ มันไม่ยากหรอกเกมเนี้ยลองดู ส่วนใหญ่หลักๆ แล้วก็ดูแค่ว่าชุดแต่ละอาชีพมันต้องการอะไรเท่านั้นเองนะครับ โอเค ขอบคุณนะฮะ ที่อุตส่าห์สนใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงเจอกันช่วง live stream เนาะ มีอะไรสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามในช่วง live stream ได้นะครับ ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับ แต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะเอาคลิปไหนมาให้ดูกัน ผมคงไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ จะต้องทำคลิปไหนบ้างนะฮะ โอเคนะครับ ผมขอตัวไปเก็บเลเวลก่อนแล้วกันนะ ใกล้จะต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ ตอนนี้ ร้อยสามสิบหก เดี๋ยวไงเจอกันช่วง live stream นะครับ ขออนุญาตไปตัดคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวจะรีบอัพให้นะ จะได้เอามาเป็นคำตอบให้ทุกคนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย